สวัสดีครับแฟนรายการครับขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง YouTube ชีพธรรม คำวิเศษณ์ครับ มาร่วมบันทึกประวัติศาสตร์อ่านรีวิวหนังสือพิมพ์มติชน ศุกร์ที่ ยี่สิบสอง กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า กันครับผมคุณมติชนมากๆเลยนะครับเรามาเริ่มกันเลย พลังประชารัฐฝุ่นตลบลุ้มปรับสามเก้าอี้เชียร์ป้อมนั่งมทหนึ่ง โยกบิ๊กป๊อกไปคุมพลังงานคุณสิบหกลั่นสอยสนติ จุติสมศักดิ์จี้กับลำ หาหนึ่งร้อยบิ๊กตู่อมรัตโต้ลั่นสภาสุริยะยันมีสิทธิ์ชนะอัครา ก้าวไกลชี้สปายแวร์ล้วงตับรัฐ ถึงกระแสปรับครม.พลังประชารัฐดันบิ๊กป้อมนั่งมทหนึ่งโยกบิ๊กป๊อก รัฐมนตรีพลังงานกลุ่มสิบหกจี้ ชี้จุติสันติสอบตกสภาซักฟอกวันที่สามเดือดอมรัตน์ยื่นกระจกให้บิ๊กตู่ชำแหละกองทัพล็อกงบจิราพรโชว์เอกสารอสสเบรกใช้มสิบสี่มกราสมศักดิ์แย้มกับลำใช้สูตรหารร้อย อ่ะสสอาราเล่ครับอมรัตน์ โชคประมิตรกุลว่าไงจ๊ะ ดุเดือดนะนางอมรัตน์โชคประมิตรกุลสสบัญชีรายชื่อพรรคก้าวไกลเดิน ไปหน้าบัลลังก์มอบกระจกให้พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีกลาโหมระหว่างประชุม สภาอภิปรายไม่ไว้วางใจเป็นรายบุคคลที่รัฐสภาครับอันนี้นายกทักษิณ คุณอุ๊งอิ๊งพาหลานไปเที่ยมเยี่ยมทักษิณนางสาวแพทองธารชินวัตร โพสต์อินสตาแกรมนางสาววิรัตชินวัตรนางสาวพินทองทา ชินวัตรพาครอบครัวไปเยี่ยมนายทักษิณชินวัตรที่ดูไบสหรัฐอาหรับอิมิเรตส์นะครับชัชชาติ ยี่สิบสองชั่วโมงตรวจท่วมทั้งคืนยืดอกอย่าโทษใคร ลุยตรวจท่วมชัชชาติ สิทธิพันธุ์ลุยตรวจจุดน้ำท่วมวัดศรีเอี่ยมบางนาตราดนะครับพร้อมเปิดเผยไลฟ์ตอนนี้ สั่งให้รถ standby ตรงไหนน้ำท่วมให้ ไปช่วยประชาชนนะครับกทมอ่วมลุย น้ำหนึ่งร้อยสี่สิบเมตรสั่งเขตจัดรถส่งกลับบ้านวิษณุระดมเจ้าหน้าที่ห้าสิบเขตรับฝนกระหน่ำ อีกลอกทูตคูเวตยินดีชนะเลือกนั่งผู้ว่านะครับ ไทยพบฝีดาษลิงรายแรกที่ภูเก็ต ยันเด็กหกขวบก็ติดโควิด ภาวะมิสซีนะครับเพิ่มหวยดิจิตอล เก้าจุดหนึ่ง ล้านใบงวด สิบหก สค เริ่มขายวันที่สองสคประกาศรายชื่อผู้ค้า สามแสน ราย สิบ สค สุ่มเหลือ เจ็ดหมื่น โปรโมทขายโรงงานที่ แปดสิบ ล้านนะครับ อันนี้ท่วมหนักเลยที่มีนบุรีกรุงเทพ สิงคโปร์ล่าสาวไทยสามีตุนขายแบรนด์ แปดร้อยยี่สิบหก ล้านบาทโอ้โห มาดูหน้าในนะหน้าในครับ หน้าใน กัญชาทางการแพทย์ฝ่ายค้านลุมสอบบิ๊กตู่ หวั่นซ้ำศรีลังกาถลกอัครา จุลพันธ์อมรวิวัฒน์จิรพรสินธุไพรประเด็นปมนายกแปดปีก็กำลังจะเข้ามานะครับ มุมมองน่าสนใจทางกฎหมายจะเริ่มนับยังไงอะ นับแต่รัฐประหารหรือนับตั้งแต่ รัฐธรรมนูญหกสิบครับหรือจะนับจากเลือกตั้ง คำถามการเมืองของประวิตร วงษ์สุวรรณปมรัฐประหาร เหตุปล่อยปละละเลยการ์ตูนอรุณวัชรสวัสดิ์นะครับ กรมสุขภาพจิตจับมือมลพสามสิบแปดแห่ง ชูโครงการขายดูแลใจนะ นี่ครับกำลังดังเลยนะสสปกรณ์วุฒิอุดมพิพัฒน์สกุลนะครับที่อภิปรายศักดิ์สยามชิดชอบ ด้วยข้อมูลละเอียดยิบเลยเกิดยี่สิบสองเมษายนสองห้าสองสี่อายุสี่สิบเอ็ดชื่อเล่นเอิร์ธนะครับจบปริญญา ตรีเศรษฐศาสตร์คณะเศรษฐศาสตร์มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ครับปริญญาโทพาณิชยศาสตร์และการบัญชี เป็นนักดนตรีกลางคืนนะครับ แล้วก็ สมัครเข้าสมาชิกพรรคอนาคตใหม่เป็นนักดนตรีด้วยนะโอ้ไม่ธรรมดา แล้วก็ยังเป็นผู้ร่วมก่อตั้ง Bitcoin Center Thailand นะครับ ก่อนจะมีบทบาทร่วมอภิปรายไม่ไว้วางใจตั้งแต่อยู่อนาคตใหม่มาจนถึงพรรคก้าวไกลสามครั้งเต็มข้อมูลหลักฐานแบบละเอียดยิบชวนให้ประชาชนติดตามเจ้าตัวยึดสามหลักก็คือเสรีภาพความยุติธรรมและความเท่าเทียมครับเข้มข้นนะอภิปรายเข้มข้นมาก ป้อมนั่งมทหนึ่งครับสภา ถกสองวันกว่าสามสิบชั่วโมงฝ่ายค้านโวยนายกไม่อยู่ฟัง เพื่อไทยปลุกผู้กอง ร่วมโหวตคว่ำคว่ำนะครับปู่ตั้ง แรมโบ้อ่ะปู่ตั้งแรมโบ้เป็น ตำรวจสองคนนะลูกเป็นตำรวจนะครับ ซัดเอื้อเจ้าสัว หนุนยึดอำนาจ อาจแปดปีถลุงเงินประเทศไป สองยี่แปดจุดห้าล้าน ล้านบาท อมรัตน์เฉ่งกองทัพล็อกงบ ชูกระจกให้ประยุทธ์ส่อง ตู่โต้ใครทำประโยชน์มากกว่าเสือสวนเดือดยื่นกระจกให้ แจงยิบงบทบคดีคลองด่านโวมีประสบการณ์นั่งนายก ซัดยอมให้ขี่คอ กลัวแพ้คดีนะครับเพื่อไทยยกออส ปมปิดเหมืองอัครานะดูเดือดจุฬาภรณ์สินธุไพรสสร้อยเอ็ด เพื่อไทยลุกขึ้นอภิปรายไม่ไว้วางใจพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา ปมเหมืองคดีอัคราครับผม หน้าในก็ป้อมมอนั่งมทหนึ่ง ซัดพีกษัตริย์สอดแนมประชาชน คุณพิจารณ์ก้าวไกลนะชี้หน่วยงานมั่นคงซื้อกว่าสามร้อยล้าน แฉใช้ล้วงตับคนเห็นต่างนะครับ จวกใช้กล้วยรักษาเก้าอี้ที่รัฐสำเร็จวณิชอัดหนี้สิน สถิติรอบสองร้อยปีนายกโต้ไม่พังเหมือนศรีลังกา สุริยะแจงอัคราชนะ หกสิบหกเปอร์เซ็นต์ ที่เอกสารอสไม่เป็นทางการนะครับ กลาโหมยันพม่าปัดใช้สปายแวร์ บิ๊กตู่คุยกลุ่ม สิบหก เคลียร์โหวต จุติวิ่งวุ่นขอเสียงช่วยอุ้ม คว่ำจุติสันติปล่อยมทหนึ่ง หึงดันป้อมมทหนึ่งปรับพลังงานพลังประชารัฐ แย้มกลับไปใช้หารร้อย อนุทินไม่มีปัญหากับใช้หารร้อยนะครับ อันนี้ดินสไลด์ที่เพชรเกษมพบฝีดาษรายแรก ที่ภูเก็ตนะฮะ อันนี้หุ้นแบงก์ดีดารับผลประกอบการไตรมาสสอง ทำแท้งไม่เสรีอ่ะมาดูคำคมคุณจุลินทร์หน่อย จุลินทร์ลักษณะวิสิทธิ์รัฐมนตรีพาณิชย์รองนายกหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์ผู้อภิปรายฉายหนังเก่าที่พูดมาทั้งหมด เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เป็นเรื่องที่เคยพูดมาแล้วตั้งแต่อภิปราย ครั้งก่อนฉะนั้นเรื่องที่อภิปรายพูดไม่เป็นความจริง ที่กล่าวหา ผมไปเกี่ยวข้องไม่จริงทั้งในที่ลับและในที่แจ้ง การบินเวียดนามผู้โดยสารพุ่งขึ้น เจ็ดสิบสี่เปอร์เซ็นต์ นะครับอินโดเช็คบินผู้ ผลิตน้ำมันปรุงอาหารหัวผูกขาด โลกรัสเซียกับ mindset แบบกองทัพแบบพม่า ลูกเป็นโซ่ทองคล้องใจเรื่องไม่เสมอไปในมุมมองหญิงรัฐานะครับ King Power บุกจังหวัดแพร่มอบสนามที่ เจ็ดสิบแปด นะครับ อันนี้อะไร หน้า สิบสอง ความเหมือนและความแตกต่างในการล่มสลายของศรีลังกาใน ยุคโคทัพยราชปักษาและฟิลิปปินส์ในที่สุด ในและฟิลิปปินส์ในยุคเฟอร์ดินานด์มาโกสนะครับ เปิดแฟ้มปัดฝุ่นกรุงเทพศึกษาก่อนยุคผู้ว่าเชื้อชาติ สิบหก ปีแห่งความหลังปูทาง กรุงเทพมิวเซียม อันนี้ชิลที่หัวหินริมทะเล หนึ่งหนึ่งหนึ่ง โซเชียลเฮาส์ อ่า เผื่อใครไปเที่ยวนะครับ หวยดิจิตอลอันนี้ตามรอยพี่แจ็ค บรรยากาศฟู้ดแลนด์ซูเปอร์มาร์เก็ตสุขุมวิทซอยห้าคลองเตยเขตวัฒนากทมที่สาขาแจ็คสันหวังสมาชิกก็อตเซเว่นบอยแบนด์จากเกาหลีใต้เข้ามาทาน ชมว่าข้าวผัดอเมริกาและซุปข้าวโพดอร่อย เพราะว่ามีไรเดอร์และลูกค้า ไปร้านอย่างต่อเนื่องส่วนใหญ่สั่งเมนูตามรอยพี่แจ็คนะครับ ฟอร์โมสเจาะขายที่ดินโรงงานหลักสี่ ขอ สองพัน ล้านกระตุ้นท่องเที่ยว ประกาศรายชื่อผู้ค้าสลาก ยี่สิบสอง กรกฎาคมเปิดฟังก์ชันร้านค้าคนพิการ หน้า สิบหก นะครับ คุณชัชชาติชี้น้ำเยอะที่สุดตั้งแต่รับตำแหน่งมา ขอโทษประชาชนเร่งระบายน้ำสั่งทุกเขตเตรียมรับประชาชนวิสุระดมเจ้าหน้าที่ รับมี ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับ ทูตคูเวตก็แสดงความยินดีกับคุณชัชชาติที่รับตำแหน่งนะครับ แสดงความยินดี อ่ะก็ขอบคุณมติชนนะครับ ขอบคุณมติชนและขอบคุณแฟนรายการทุกท่านที่ติดตามชม ช่อง YouTube ชีพธรรม คำวิเศษณ์สวัสดีครับ